แต่ในนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเริ่มที่จะดูแลตัวเองไวขึ้นเริ่มที่จะดูแลตัวเองทุกคนเคยเห็นไอ้เครื่องตรวจหน้าที่แบบว่าเราต้องเอาหน้าตัวเองไปส่องแบบเข้าไปข้างในปะแล้วเขาก็จะแบบว่ามีกล้องข้างในกล่องแล้วก็ถ่ายหน้าเรา สวัสดีครับกลับมาแล้วในเทปที่3นะครับผมวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าวันนี้ก็จะไม่ได้แบบมีสาระอะไรมากแค่อยากจะมาแชร์เพิ่งไปเจอมาเว้ยเรื่องที่ไปเจอมาวันนี้ก็คือเรื่องการขายหลายๆคนเคยเดินห้างเนาะเกือบจะทุกคนอยู่แล้วแหละที่เคยมีโอกาสได้เดินห้างแล้วเวลาเราเดินผ่านพวกคลินิกเสริมความงามอย่างพวก คลินิกทำหน้าทำตา2ชั้นฉีดฟิลเลอร์อะไรพวกเนี้ยทุกห้างมันก็จะมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามีใครเคยโดนขายไหมฮะ เคยโดนขายไหมเวลาเดินผ่านมาแล้วเขายื่นใบปลิวมาให้เราอ่ะเคยโดนขายปะ ล่าสุดผมเพิ่งคือจริงๆอ่ะโดนมานานแล้วโดนมาตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยกว่านี้เนาะโดนมานานแล้วแต่ไม่เคยคิดแบบสนใจไม่ได้เคยคิดว่าจะต้อง react กับเขายังไงก็แค่แบบเดินผ่านไปหรือว่ารับใบปลิวมาแล้วก็เดินออกไปเลยนะครับแต่ไอ้ล่าสุดอ่ะเขาเดินมาไว้แล้วก็ผมก็นัดเพื่อนเอาไว้พอดี <laughs> คือประเด็นจริงๆอ่ะพอจริงๆคือต้องไปหาเพื่อนนะคือแบบได้เวลานั้นแหละแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้คิดยังไงเว้ยคือตอนนั้นอยากรู้จังเลยว่า ถ้าเขาขายเรามันเขาจะทำยังไงนะอยากจะรู้ว่าเขาขายแล้วเขาต้องใช้ยังไงเขาต้องพูดเรื่องอะไรบ้างคือในหัวในตอนนั้นก็แบบแค่อยากรู้ว่าเขาจะขายอะไรให้เราทั้งที่ไอ้ตัวเราก็เป็นผู้ชายแบบ ชายบอยที่ผู้ชายหลายคนผู้ชายส่วนใหญ่เลยจะไม่สนใจหรอกว่าจะต้องทำหน้าหรือดูแลผิวหน้าใดๆยังไงบ้างเนาะเราก็แค่อย่างดีนะอย่างดีเลยมาร์กหน้าใช่ป่ะ อย่างดีเลยก็แค่มาร์กหน้าสุดๆแล้วถ้ามีมากกว่านั้นก็อะไรอะมาร์กใต้ตาเนาะผมมีที่มาร์กใต้ตาอยู่ แล้วก็มีอะไรอีกอะก็ทาครีมกันแดดอะไรเงี้ย น้ำตบคงไม่มีหรอกเนาะแต่ในนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเริ่มที่จะดูแลตัวเองไวขึ้นเริ่มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นในส่วนของผิวอะไรส่วนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจแล้วก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่จะมาเริ่มดูแลตัวเองในอายุที่เร็วขึ้นก่อนที่มันจะ ฮอร์โมนจะฝ่อหรืออะไรก็ไม่รู้อะตามหลักเขาอะเนาะก่อนที่มันจะเหี่ยวหรือมันจะอะไรมากไปกว่านี้หรือก่อนที่แบบเซลล์ความชุ่มชื้นจะตายไปหรืออะไรสักอย่างที่มันจะผลิตไม่ได้ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีแต่ด้วยความที่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ก็แค่แบบมาร์กหน้าเฉยๆทีนี้เราก็สนใจไว้ว่าเขาจะขายเรายังไงวะคือเหมือนอยู่ดีก็ในหัวผมก็แบบพูดเข้ามาเลยว่าอยากรู้ว่าเขาจะเซลล์ยังไงคืออยากรู้แบบศิลปะเขาแต่ว่านัดเพื่อนไปนะนัดไว้ว่าเฮ้ยมึงเจอกันหน้าโรงหนังเดี๋ยวกำลังเดินไปเลยแต่ใช่ขอเบรกแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยในใจผมนะแป๊บนึง <laughs> ผมเลยเห็นแน่ๆมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องในวันนี้ คือเอาจริงมันเซอร์ไพรส์ผมมากจริงคือทุกอย่างมันเป็นแบบกระบวนการมันถูก เซตมาให้เรียบร้อยแล้วว่ามันต้องมีขั้นตอนที่1 2 3 4แบบเป็นขั้นเป็นตอนมี template มีการวางระบบมาอย่างเรียบร้อยไม่ใช่แบบเดินมาขายเพราะฉันมีอะไรแล้วก็มีอะไรไม่ใช่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแม่งโคตรแบบสุดยอดอะเล่าก่อนว่าล่าสุดผมไปเดินที่ห้างพรหมนาถพรหมนาถมันจะอยู่ติดกับแฟชั่นตรงรามอินทราเนาะมันก็จะอยู่ติดกับแฟชั่นกับโฮมโปรแล้วก็ห้างพรหมนาถมันเดินต่อกันได้แล้วก็มันจะมีชั้นโรงหนังคือชั้นก่อนที่จะขึ้นไปโรงหนังคือชั้นด้านเกือบบนสุดของพรหมนาถมันก็จะมีพวกที่เป็นฟิตเนสเฟิร์สพวกที่เป็นหัตถการต่างๆมีพวกเสริมความงามค่อนข้างจะเยอะจะอยู่ตรงโซนนั้นทั้งหมดเลยแล้วผมก็ไปเดินวนรอเพื่อนระหว่างเพื่อนรอระหว่างเพื่อนที่จะเดินขึ้นมาชั้นโรงหนังคือผมไปดูหนังแหละแล้วก็คือเดินผ่านหน้าพวกคลินิกนี่แหละเขาก็เดินมาให้ใบปลิวแล้วก็บอกผมว่าอะไรรู้ป่ะอย่างแรกเลย step หนึ่งเลยเขาบอกผมว่ารบกวนทำแบบสอบถามหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบตอนนั้นก็เลยคิดอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ผมคิดประมาณนั้นก็เลยว่าโอเคผมตอบไปว่าได้ครับได้คือในหัวผมอะทำแบบสอบถามหรือว่าแบบแล้วเขายื่นกระดาษมาอันนึงอะ คือมันเป็นกระดาษเหมือนแบบเป็นโบรชัวร์อันเล็กๆอะคือแบบติ๊ก1 2 3 4แบบเสร็จแล้วอะแค่นั้นนะแต่จริงๆเว้ยไม่ใช่ แบบสอบถามที่เขาจะให้ทำคืออะไรรู้ป่ะ คือต้องเอาไอ้กระดาษที่เขาให้เราเนี่ยไอ้ใบแบบ ใบประมาณเนี้ยใบประมาณเนี้ยแค่นี้เลยเหมือนใบปลิวโบรชัวร์เล็กๆอ่ะคือต้องไปนั่งทำในที่คลินิกของเขาอะอารมณ์แบบเดี๋ยวทานแบบเดี๋ยว inform ให้ดูแบบเหมือนทุกคนเดินมาใช่ไหมแล้วเขาก็ยื่นใบปลิวให้แล้วเสร็จแล้วผมก็อ๋อโอเคได้ครับผมแล้วเขาก็แบบอุ้ยหน้าตาดีจังเลยอุ้ยแล้วก็เขาจะเริ่มชมผมแล้วเขาจะแบบคุณลูกค้าหน้าตาดีจังเลยหรือว่าเคยไปทำนู่นทำนี่มากันไหมคะอะไรแบบเนี้ย ครับผมก็แบบเริ่มอ่านใบปลิวว่ามันมีอะไรบ้างคือตอนแรกอะที่ผมบอกตกลงไปว่าเดี๋ยวผมทำแบบสอบถามให้นะคือเขาว่ายื่นกระดาษมาผมกำลังจะรับใช่ไหมแต่ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กระดาษผมตั้งแต่ผมตอบตกลงปุ๊บเขาพาผมเข้าไปทำในคลินิกนั้นเว้ยคือไอ้กระดาษก็ไม่ได้ให้กู <laughs> กระดาษก็ไม่ได้ให้กูแต่แบบว่าเฮ้ยคือตอนนั้นก็งงว่าเอ้าทำไมไม่ให้กระดาษกูให้กูเดินเข้าไปทำแบบสอบถามคือนี่หนึ่ง step แรกคือลากเราเข้าไปในคลินิกให้ได้เพราะว่าอีแบบสอบถามต้องไปนั่งทำข้างใน งงวะโคตรงงเลยแต่ก็โอเค ได้ครับเขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงเป็นโปรโมชั่นแบบสอบถามอะไรสักอย่างอ่ะทีนี้ระหว่างเรา <laughs> ทำแบบสอบถามใช่ไหมสิ่งที่เขาจะทำก็คือถามเราไปด้วยว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างเคยสนใจเรื่องอะไรไหม มีบัตรเครดิตไหมสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะอะไรแบบนั้นอายุเท่าไหร่เคยดูแลอะไรมาบ้างอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเซลล์ทั่วไปที่เวลา เราไปแบบใช้บริการในที่ต่างๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ประเด็นมันต่อจากนั้นเลยคือเขาก็จะถามเรา1 2 3 4ใช่ป่ะ เขาก็จะให้ สิ่งที่เรียกว่า voucher ไอ้ voucher มันทุกคนก็แบบว่าก็ voucher มีทั่วไปนี่ครับใช่มันมีทั่วไปแต่ไอ้ voucher นี่แหละตัวปัญหาเลยแบบตัวพิเศษเลยว่าแบบอี voucher อันเดียวเนี่ยมันแปลสภาพไปหลายอย่างมาก เขาให้ voucher จากการที่ผมทำแบบสอบถามเว้ยเขาให้ผมทำแบบสอบถามเพื่อที่จะได้ voucher มาหนึ่งอันซึ่งก็ตัว voucher ก็เอาไปลองใช้บริการกับเขาได้แล้วไอ้ประเด็นนี้แหละก็คือเขาก็ให้ voucher แล้วก็อธิบายว่าทำแบบนู้นแบบนั้นได้ซึ่ง คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าเราเหมาะกับบริการนี้ไหมเขาก็ทำยังไงล่ะเขาเอาผมไปตรวจหน้า ทุกคนเคยเห็นไอ้เครื่องตรวจหน้าที่แบบว่าเราต้องเอาหน้าตัวเองไปส่องแบบเข้าไปข้างในปะแล้วเขาก็จะแบบว่ามีกล้องข้างในกล่องแล้วก็ถ่ายหน้าเราแล้วเขาก็จะมีโปรแกรมของเขาอะที่จะประเมิน ไขมันในชั้นหน้า สิวกระรูขุมขนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู นะปิ้งแหละ แล้วผมก็งงไว้ว่าเฮ้ยคือต้องเข้าไปในห้องแบบเหมือนห้องประเมินอะก่อนที่จะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเท่าเหมือนพรีรักษา คือแบบโอ้ชิบหายแล้วทำไมกูมาไกลขนาดนี้จากการกูติ๊กแบบสอบถามหน้าเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอหรือยังไง มันมาไกลนะแล้วก็คืออย่างนี้ไว้ทุกคน <laughs> ทำเสร็จเขาก็แบบว่าบอกเลยว่าเราอะต้องเริ่มดูแลอะไรเราอายุเท่านี้ควรจะดูแลอะไรบ้างจากการที่ตรวจผิวหน้าเราอ่ะเขาแนะนำเป็นคอร์สไหนบ้างซึ่งตัว voucher เนี่ยก็จะเป็นแปลสภาพเป็นส่วนลดสำหรับคอร์สนั้นได้หรือจะเอาคอร์ส A บวกคอร์ส B และเอา voucher เป็นส่วนลดอะไรแบบนั้นอ่ะคือ e-voucher เนี่ยมันแปลได้แบบมันได้หลายท่ามากเลยมันเป็นส่วนลดก็ได้หรือว่าเป็นตัวทดลองก็ได้หรือเป็น special offer พิเศษ something ก็ได้แบบอู้อีนี่แบบสุดยอดเลยนะอันนี้ step แบบ step 3 step 4เขานะไอ้ voucher แม่งสุดยอดเลยว่ะ <laughs> สุดยอดเลยคือแบบมันไม่คิดว่ามันจะมาได้แบบขนาดเนี้ยคือเราอยู่ในห้องกับ คนต้องเรียกว่าคนแรกที่เป็นเหมือนเซลล์อ่ะก็คือพาเราเข้าไปส่วนคนที่พาเราไปตรวจอ่ะก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะเหมือนแบบว่าส่งต่องานกันอ่ะเป็น step 1ทำงี้ step 2ทำงี้แล้วก็ส่งไป step 3เพื่อตรวจหน้าแบบสุดยอดไปเลยอ่ะซึ่งใน step 3มันก็จะมีการ offer หลายแบบนะครับ เดี๋ยวขอกินแป๊บนึง พูดเยอะ มันชื้น ซึ่งใน step 3มันก็จะมี offer คืออย่างที่ผมบอกไปมันมีหลายท่ามันมีท่าหนึ่งกลายเป็นส่วนลดไปแล้วถ้าไอโปรโมชั่นตามหน้าใบปลิวมันก็ปลิวหายไปแล้วท่า2ก็เริ่มที่จะเป็นแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจที่เบาลงมาแต่จะเป็นแพ็กเกจแบบเหมือนเริ่มต้น คืออย่างแรกเลยเขาได้ข้อมูล การเงินเราจากการทำแบบสอบถามจริงๆนะข้อที่2คือเขาได้ข้อมูลผิวหน้าเรา จากการที่ไปตรวจหน้าคือเขาได้ information เราแบบที่เขาต้องการไปหมดแล้วเว้ย แล้วมันได้มากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคือเขาอะแม่งจะรู้ว่าเราอะ ชอบหรือไม่ชอบอะไรจากการที่เราทำผิวหน้าเราตรวจผิวหน้าเสร็จแล้วเขาก็จะสอบถามเราคือ offer แรกที่ผมโดนก็คือแบบว่า เป็นคอร์สที่เขาเสนอมาและเป็นส่วนลดนั่นแหละทีนี้ผมก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเป็นแนวเนี้ย เขาก็เปลี่ยนท่าก็คืออย่างที่เล่ามันจะเปลี่ยนเป็นงั้นไม่เป็นไรก็คือเป็นคอร์สที่เป็นวัยประมาณผมอ่ะก็จะมาทำการเหมือน clean ผิวหน้าคือรีท็อกผิวหน้าเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งพอเขาได้ข้อมูลการเงินผมไปแล้วใช่ป่ะ แล้วก็เขาได้ข้อมูลการใช้บัตรเครดิตผมไปแล้วใช่ป่ะเขาก็จะรู้ว่าโอเคเราสามารถที่จะจ่ายให้เขาเป็นทุกเดือนทุกเดือนได้ในราคาที่มันไม่แพง คือเปลี่ยนจากคอร์ส offer ที่เป็น pain point ของหน้าเราจากสุขภาพเราเป็นการจ่ายเงินเป็นประจำแทนโดยเป็นคอร์สที่ลดลง จริงๆอ่ะไอตรงเนี้ยผมว่าตายหลายคนเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ดูแลผิวหน้าแล้วก็จ่ายไม่แพงซึ่งถ้าพูดกันตรงๆอ่ะการดูแลผิวหน้าในทุกๆเดือนประมาณเนี้ย มันโอเคนะแต่ผมว่าตรงเนี้ยมันน่าจะโดนหลายคน มันเป็น offer ที่ดีเพราะว่ามันทำให้เกิดกิจวัตร คือมันทำให้เกิดกิจวัตรด้วยเว้ยว่าในทุกๆเดือนนะฉันจะต้องเข้ามาที่คลินิกนี้ซึ่งเขาก็จะมีโอกาสในการขายเรามากขึ้นจากการที่เรามาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ในทุกๆเดือนถัดไปซึ่งมันจะไม่มีทางที่จะหมดในคอร์สนี้แน่นอนผมก็แบบว้าว ว้าวภายในไม่กี่นาทีเขาได้ข้อมูลเราไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วใน step ครั้งหน้าๆเขาก็จะได้ข้อมูลเราต่อไปผมรู้สึกคือตอนนั้นเนี่ยในใจผมในหัวผมแบบ what that แบบโอ้โอ้โอ้แบบคือก็ไม่ได้ตั้งใจขายข้อมูลคือผมไม่ได้ปิดกั้นนะคือผมอยากรู้ว่าเขาจะต้องขายยังไงเขามี process ยังไงแต่ไม่คิดในหัวเลยไม่คิดว่ามันจะเวอร์วังปังเป็นแบบ step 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 ขนาดนี้ อันนี้สุดยอดเลยทีนี้พอเริ่ม ผูกโปรทำนู่นทำนี่เริ่ม offer ผม ไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าวันนั้นในหัวมีแต่ว่าจะไปดูหนังจะไปเรื่องที่เราอยากดูหรือไปดูเรื่องที่เพื่อนเราอยากดูดีว่า เราจะทำยังไงดีหรือว่าเราไปดูทั้งสองเรื่องดีอันนี้ในหัวคิดอยู่แค่นั้นแต่คืออยากรู้ว่าเขาขายอย่างแค่นั้นก็เลยกลายเป็นว่าคุยเสร็จเขาก็พาไปนั่งตรงล็อบบี้เหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนที่นั่งเขาก็พยายามจะเน้นย้ำความสำคัญใน service ของเขาอีกครั้งหนึ่งที่มันจะดีกับผมซึ่งโอเคมันค่อนข้างที่จะกดดันถ้าใครไม่เคยนะมันค่อนข้างที่จะกดดันเพราะว่าจะเป็นแบบ1ต่อ1แล้วเป็นการ offer แหละแบบจริงๆจังๆไม่ใช่การ convince เท่าไหร่มันค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็หลายๆคนก็คงจะ ลองทำก็ได้ สุดท้ายผมแสดงออกว่าผมไม่ได้สนใจเขาก็เลยเสนอเป็นแบบเป็นโปรแบบ offer สุดท้ายอะไรเงี้ยว่าเป็นแบบการมาทำครั้งแรกในราคาพิเศษก็คือแบบอันนี้คือ special offer ละมันเป็นแบบไม้ที่4ละไม้ที่5ละมันเป็นการ offer พิเศษเพื่อที่จะให้เรามาลองทำครั้งแรกก่อน เพื่อที่จะมีโอกาสในการขายในครั้งถัดไปแน่ๆแล้วก็เราจะได้สัมผัสด้วยว่า เวลามาทำพวก service อย่างเงี้ยมันดีนะซึ่งเฮ้ย มันแบบคืออย่างน้อยอะพอยที่ผมเห็นกับเขาแน่ๆคือ เราจะต้องไปใช้บริการเขาอย่างน้อยครั้งหนึ่ง ต้องครั้งหนึ่งนั่นแหละสิ่งที่เขาอยากจะได้แบบอยากจะได้อะสักครั้งหนึ่งจริงๆโอ้แบบว่าสุดยอดไปเลยคือสุดท้ายเนาะ step สุดท้ายคือ step สุดท้ายเนาะก็คือ offer พิเศษหลังจากผ่านไปตั้งแต่แบบเก็บข้อมูลตั้งแต่เดินเข้ามาสอบถามเบื้องต้นถามเรื่องบัตร ถามเรื่องการใช้บัตรเดบิตเครดิตการชำระเงินอะไรพวกนั้นแล้วก็ข้อมูลผิวหน้าเราแล้วก็สิ่งที่เราสนใจ การสร้างโอกาสในการขายในอนาคตแล้วก็ Special Offer โอ้โหมันหลาย step มากแล้วก็เขาทำงานกันเป็นทีมเนาะไม่ได้ทำงานคนเดียวเว้ย แล้วก็แบบคงจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นตามนู่นนี่นั่นกันแหละนะครับสุดท้ายผมก็ไม่ได้ซื้อบริการอะไรหรือว่าใช้บริการอะไรก็คือแค่อยากรู้เฉยๆว่าเขาขายยังไงจริงๆก็น่าสนใจนะก็อยากลองเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตอนอายุเท่าผมหรือว่าอายุประมาณเนี้ยหรือจริงๆเด็กกว่านี้ด้วยซ้ำก็คือเริ่มที่จะดูแลตัวเองกันแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ยแต่ไอ้ที่ผมมาพูดวันนี้คือประทับใจในส่วนของการขายเว้ยแม่งขายกันโหด มากๆขายกันโหดมากแบบทุกอย่างมันถูกเตรียมการมาอย่างดีเพื่อที่จะต่อยอดภายในอนาคตแบบเหมือนมาเป็น methodology step อะแบบอู้คือต้องบอกว่าใครอยากรู้ใครอยากลองใครอยากว่าศึกษาวิธีการนะครับลองได้น่าสนใจจริงๆมันเป็นศิลปะการขายที่น่าสนใจ หรือเราอยากไปลองใช้บริการก็ดี ต้องบอกใช้บริการก็ดีก็จะเป็นผลดีกับตัวเราแต่เราก็ต้องรักษาในส่วนของ budget ในการใช้จ่ายในส่วนของการรักษาในการดูแลตัวเองด้วยคือเราก็ต้อง manage แหละว่า budget ในการดูแลตัวเองของเราเท่าไหร่แล้วต้อง ลิ้นพัน ก็คือจะต้อง control budget ตัวเองในการดูแลตัวเองของตัวเองให้ได้ต่อให้เขาจะ offer อะไรมาก็ตาม 1 2 3 4 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ offer service ต่างๆของเขาออกมาแต่เราก็ต้องยึดมั่นในส่วนของตัวเองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเดือนเนี้ยเรามี budget เท่านี้นะเราเหมาะกับการ ทำ process เท่านี้ เดี๋ยวในอนาคตถ้าเรามีมากขึ้นเราค่อยไปทำให้มันมากกว่านั้นหรือว่าอยากลองในเดือนถัดๆไปก็ไม่ได้เสียหายหรือเสียหลายอะไร ก็อย่างที่เล่ามาอันนี้คือความประทับใจในการขายเท่านั้นวันนี้มีเรื่องเดียว <laughs> เดี๋ยวถ้าวันหน้าเจอแบบเจออะไรพีคๆหรือแปลกๆอีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะหรือถ้าใครอยากให้ทำเรื่องอะไรหรืออยากให้ไปลองอะไรแล้วมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> พิมพ์บอกได้เดี๋ยวจะไปลองแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเอาแค่นี้แหละวันนี้ไปละบ๊ายบาย ป้า